สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่กันค่ะ มาสั้นๆ ง่ายๆ ห้า นาทีสำหรับ Read Aloud ค่ะ อันดับสามสิบห้าวินาที รีบมาหาจุด full stop เลยว่ามีตรงไหนบ้างปึ๊บเอ็ดอ่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะ comma her sister สามารถหยุดได้ครึ่งลมหายใจ อ่ะ ตัวนี้มีจุด full stop อีกที่หนึ่ง interrupted in amazement. <clears throat> What are you talking about? She said. Okay, Leonard พร้อม Go. Two sisters were at a dinner party when the conversation turned to upbringing. The older sister started to say that her parents had been very strict and that she had been rather frightened of them. Her sister, younger by two years, interrupted in amazement. "What are you talking about?" she said. "Our parents were very lenient." สี่วิได้
Two sisters were at a dinner party when the the older sister.
มาแล้ว เย่ทาดา
Two sisters were at a dinner.
คะแนนก็แบบนี้นะคะ เทคนิคก็คือเราหาเลยว่าเราจะหยุดหายใจตรงไหนบ้าง ไหนครึ่งลมหายใจ ตรงไหนเต็มลมหายใจ คำไหนที่อ่านออกเสียงยาก เน้นอ่านซ้ำและให้เหลือเวลาซ้อมอ่านทั้งหมดหนึ่งครั้ง จากนั้นลุยยาวเลยค่ะ ถ้าสมมติอ่านผิดอ่านสะดุดยังไง ให้ไหลไปก่อน ไม่เป็นไร เราเน้น fluency เป็นหลักค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจสมัครเรียนกับพี่การ สามารถทักไลน์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่การจะพาอ่านให้ได้คะแนนเยอะๆแบบนี้ แก้ตามรายคน และใครมีปัญหาตรงไหนพี่จะช่วยวิเคราะห์ตามจุดให้ค่ะ มาเรียนด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย